สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับสามสองหาอยากหากิน มื้อนี้ก็พอกันในรถอีกแล้วครับพี่น้อง ไปตกปลาย่ำขึ้นนี่แหละครับว่าจะไปซ้ำหมายเก่าครับ ครับมื้อนี้ก็มากันสี่คนครับมื้อนี้มีแขกพิเศษมานำก็มีพันวสุพันสอแล้วก็ พันสีนุ่มครับมื้อนี้ เป็นล่องออกทริปนำเบิ่งครับ เดี๋ยวไปพอกันจุหมายครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิมีโตมีหยังบ่ครับ มาแล้วครับพี่น้องตัวแรกครับโอ
โอ้กดเห้ลืองใส่งาม
ตัวแรกปลากดเหลืองครับ ใส่สวยเลยครับพี่น้องกินมันหมู โอ้โห
กดเหลือง
นี่เติบเลยครับพี่น้อง มันมันครับมันมัน
โอ้ขั้นไม้สมตัวนี้
มันครับผม
โอ้
นี่เจิมแล้วครับนี่เจิมขึ้นไหม
เจิมขั้นใหม่
มาแล้วครับ กดครับ สวยๆครับมันมัน ไปจ้างได้ลงน้ำแล้ว มาแล้วครับพี่น้อง โอ้มาแล้วครับ
กำลังใส่
กำลังครับ มาแล้วครับแต้มที่สองครับ
กำลังน้อยใส่งาม
กำลังตัวใหญ่เติบครับพี่น้อง มาไม้นี่ก็ยังโอเคอยู่ครับ มันมันครับมันมัน มากแล้วครับพี่น้อง ท่านสีนุ่มครับเพิ่นเอาขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับ อีกแต้มหนึ่งครับผมแต้มที่สามพี่น้อง ครับมันมันครับมันมัน
ยกกระช่างผมเลยครับ
โอ้ครับได้ครับมันนะ <laughs> เอาเอา เอาสร้างกันมาให้เพิ่นกันครับพี่น้อง จะเอาปลาใส่ เอาไป ครับมันมันครับมัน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  โอ้แล้วครับท่านสีนุ่มท่านไม้เพิ่นเอาขึ้นมาอีกแล้วครับไปเบิ่งก่อนครับพี่น้อง เป็นไงครับ มียังบ่ครับ อ่าครับเพิ่นกำลังเอาขึ้นมาอยู่ครับ ดึงเข้าเนี้ย ดึงมาข้างหน้าดึงมา เอา โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปากก็ขึ้นไปยุ่งสั้นพี่น้อง โอ้ย เอาข้างอยู่ทั้งต้นไม้พี่น้อง อยู่ไกลๆหมดครับพี่น้อง โอ้โลกทุ่งขนาดครับลงไปหักงาไม้ออกเลยครับเพิ่น หักมาแล้วครับหักมาแล้ว เหมือนจะง่อยได้ครับพี่น้อง โอ้โหทุ่มเทขนาดครับมือนี้ กำมั่งมาแล้วครับโอ้เพิ่นมันได้ครับมือนี้ โอ้ เอามาครับมามา โอ้ลงทุนลงทุนขนาดครับแต้มนี่ เอาเอา เอา เอาเบิ่งเบิ่งพี่น้องมันเป็นจังไงกันครับ โอ้ยลงทุนแห้งครับแต้มนี้ มาแล้วครับอีกแต้มนึงครับ มาแล้วครับมาแล้วครับผ่านสีนุ่ม สอสีนุ่มครับสอสีนุ่มนี่ นะขอปลดปลาใส่กระชังก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้ก็หาทุ่มกว่าครับก็เป็นเงียบๆครับมื้อนี้ก็พ่อมีเห็นโตแล้วครับแต่ตอนนี้ก็เป็นสีเงียบๆครับ ก็เดี๋ยวประมาณเที่ยงคืนก็สิพากันเก็บเบ็ดกลับแล้วล่ะครับมื้อนี้ อีกสี่สิบนาทีครับ ลุ้นต่อกันครับพี่น้อง พี่น้องมีอาการครับขั้นใหญ่ต้องกดแห้งอยู่พี่น้อง ปลายังครับ เบิ่งครับ
เม็ดบ่ม้อยครับ
โอ้ปลาปลายัง เบิ่งครับพี่น้อง ส่ง อันนี้อยู่ครับมืดๆจักหน่อยเด้อครับ กำมัง ว้าวกำมังไงอยู่ครับพี่น้อง อู้ไซโบครับไซโบ สวยๆครับหาทุ่มกว่าครับพี่น้อง มันมันครับมันมัน กำมังอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ใส่ไงครับพี่น้อง ใส่โบโบ
จัมโบ้อีกแล้วครับ
จัมโบ้อีกแล้วครับ มันมันครับมันมัน ก่อนกลับครับผมเดี๋ยวจะเก็บเบ็ดกันแล้วครับ แต่ยังมีเขาเรื่อยๆอยู่ครับมีแต่ใส่ไงครับตอนกลางคืนนั่นสิ
โอ้อีกอีกอีกเก็บปังนะ ห้ามเก็บตีลงอีกเก็บนะ
อาจจะตียักใหม่หนึ่งครับเราไปเก็บแล้วครับแล้วครับตอนนี้เที่ยงคืนกว่าครับ มันมันครับมันมัน
ครับผม
ยับยับนี่ใส่ง่ายอีดีครับพี่น้อง มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับมันมันครับมันมัน
ไงครับ
โอ้ตัวใหญ่ๆครับ นี่แหละครับย่ำขึ้นใส่นี่ล้วนๆเลยครับบริเวณนี้ เป็นสนามกีฬาเออเป็นประตูน้ำหน้าสนามกีฬา อำเภอหนองแคครับ นี่แหละครับสันมาย่ำขึ้นก็ประมาณใส่นี่แหละครับ สวยๆครับมันๆครับผม ครับขอปลาไปใส่กระชังกันครับพี่น้อง ครับกำลังเก็บเบ็ดเก็บยังแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งสรุปผลงานกันครับพี่น้องตกจาก เวลาสามทุ่มฮอด เที่ยงคืนครึ่งครับ ครับพี่น้องมาสรุปผลงานกันครับมื้อนี้ ครับกระชังแรก ครับท่านสีนุ่มกำลังดึงขึ้นมาครับ มาแล้วครับกระชังแรกก็เป็นพวก ปลากระมังปลาสังขวาดครับพี่น้อง กับมื้อนี้ก็ โอเคอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ พ่อหลอดเหี่ยวครับผม ครับผมนี่กระชังแรกครับ เดี๋ยวเราไปสรุปมีอีกกระชังหนึ่งครับพี่น้อง ตัวนี้ มีอีกครับพี่น้อง มีกระชังหนึ่งครับกระชังนี่ก็เป็น ปลากดครับ ปลากดมันๆครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวนะครับเพิ่น กำลัง อะไรครับ <laughs> นะครับมีปลากดตัวหนึ่งใส่งามๆครับพี่น้อง พ่อได้ต้มยำครับผม โอเคเลยครับตัวนี้ ครับ โอเคเลยครับทองขาวๆ ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานสามสอหาอยากหากินให้ได้มีกำลังใจคลิปต่อไปในเด้อครับสวัสดีครับ พบกันอีกคลิปหน้าครับพี่น้อง